ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีสาระเล็กๆน้อยให้กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเอาน้ำยาล้างจานนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ นี้เราจะมาทำมีความรู้เล็กน้อยเพื่อจะจัดการสนิมสิ่งสกปรกจากสิ่งเศษเหล็กนะครับ ซึ่งเราจะมาดูด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่จะทำให้มันขาวเหมือนแบบที่เราซื้อใหม่ได้ไหมนะครับ ก็มาดูด้วยกันครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นดูเศษเหล็กนะครับ ที่เราจะมาแช่น้ำที่เราผสมกันนะครับ นี่นะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ก็ผสมน้ำมันนะครับ เพื่อจะมาใส่นะครับ เพื่อจะแช่ไว้นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ ผมจะแช่ไว้ดูนะครับ ว่าเวลาที่เราจะเอาออกมันจะขาวไหมนะครับ ว่ามันจะกัดไหมนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็แช่ไปนะครับ จะทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถึงเวลาที่ไว้เวลานะครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ว่ามันจะขาวไหม ที่ดูจากผมให้ทุกคนดูแล้วก็มาดูด้วยกันสำหรับนี้นะ ว่ามันจะกัดออกเป็นสีขาวไหมนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ จัดการฆ่าสนิมนะครับ สิ่งสกปรกได้นะครับ อันนี้เป็นลูกสูบของกระบอกเบรกนะครับ ของรถตักนะครับ ซึ่งมีสนิมเยอะนะครับ ทำให้ซีลรั่วก็เลยทำการเอาแช่น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับ ขาวจั๊วดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้นะครับก็ทำการแช่ไว้นะครับ ทำการออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เป็นสาระเล็กๆน้อยให้กับท่านผู้ชมเข้ามาดูด้วยกันครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอฝากครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามสำหรับช่องของผมเองนะครับ ก็ขอบคุณครับ